สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูเนี่ยนะคะ เห็ดไค เห็ดไคก็ไม่รู้ <laughs> ภาษากวยเขาเรียกว่า เกรียบลุนะคะ กลิ่นเขาก็จะออกหอมๆนะคะ ดอกใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลย นี่นะคะ ดอกใหญ่มาก อันนี้เราไม่ได้ไปเก็บเองนะคะ ใหญ่มาก เป็นของน้องนะคะ อันนี้น้องเขาไปเก็บ มีความตื่นเต้นมากเลยนะคะ ดอกสวย ดอกตูมก็แบบ นี่ค่ะ ดู ใหญ่ยักษ์ คืออันนี้เราให้ชมก่อนนะคะ เราไม่ได้ไปเก็บเอง มาจากเมืองมาก็น้องเข้ามาให้นะคะ ใหญ่มาก อันนี้เขาสมัยก่อนเขาเอาไปย่างแล้วก็ตำน้ำพริกนะคะ อร่อยมาก สมัยนี้ก็คือ ก็แล้วแต่นะคะ ไปแกงผัด อันนี้เป็นเห็ดโคนนะคะ นี่ โอ้โห คืออยากไปเก็บมากเลยนะคะ นี่แต่ว่า เราไม่มีเวลาไปเก็บเลย ได้ดอกนิดเดียว